มาวัยรุ่นเวฟ110ครับคันนี้ สตาร์ทมือนะครับ รถนะครับที่ลูกค้าจะซื้อนะ ผมแนะนำหนึ่งเลยต้องมีทะเบียนเอกสารต้องครบนะครับ ทุกวันนี้นะ แล้วก็ร้านผมนะ ลูกค้า ถ้าท่อมันดังเกินไปนะครับ ผมมีท่อเดิมให้นะ เปลี่ยนนะครับ สับได้ลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะ อยากได้เสียงแบบไหนนะครับคันนี้ฟังราคาดีๆนะครับ สตาร์ทมือ เดี๋ยวก่อนฟังราคาอ่ะฟังเสียงก่อน เดินเบาแบบหล่อๆ ถ้าเราไม่อยากได้ท่อแบบนี้เราก็เปลี่ยนได้นะครับ เอกสารรถ ผมฝากเลยนะ ใครที่ซื้อรถมือสองนะหนึ่งเลย เล่มทะเบียนต้องครบนะครับ ต้องโอนได้นะคันนี้เอาไปราคาเบาๆพอ 22,500 บาท แล้วก็คันนี้ คันนี้ลูก56หัวฉีดสตาร์ทมือ คันนี้เป็นรถที่น่าจะซื้อจากผมไปนานแล้วแหละ ลูกค้าเอาไปซัดแบบเต็มที่ แต่ผมนี่บอกตรงเลยนะว่าอยากได้รถสวยอย่ากลัวแพงนะครับ อยากได้รถแรงอย่ากลัวพังนะครับ ใครที่ซื้อรถลูกใหญ่ๆไป ผมแนะนำนะ คุณต้องดูแลรถเป็นด้วยนะหมั่นดูแลรถหมั่นเช็ครถนะครับ ดูนะ อันนี้ฟังเสียงก่อน คันนี้ลูก56เดินนิ่มๆนี่เดี๋ยวให้ลูกค้ามารับตัวนะครับ แล้วก็คันนี้เรากำลังใส่ทะเบียน PCX เห็นไหมครับ รถเนี่ยต้องมีเล่มภาษีพรบทะเบียนนะ ต้องโอนได้ ลีดนี่เดี๋ยวผมให้ดูลีดโอ้คันนี้เป็นไงจมไหมอ่ะ จมไหมจมไหมคันนี้
แรงสุดขนาดไหนลองดู ถือว่าโอเคนะครับ จัดให้แรงสุดแล้ว
อย่างแรงเลยผมบอกตรง ก็จะมีพวกนี้ครับเกียวโน่เกียวโน่ก็ผ่อนได้ครับ จะส่งได้ทั่วประเทศด้วย แล้วก็เวฟเดิมๆล้อแม็กอย่างเงี้ยผมก็มีนะเดิมๆอย่างเงี้ยหรือว่าจะจัดทรงอย่างนี้ก็มีนะครับพวกเนี้ยบังลม อันนี้หล่อๆไปรับสาวคันนี้ 66ชัก5 30,000กว่าบาท คันนี้54คันนี้57คันนี้ลูกเดิมสตาร์ทมือนะบังลม ร้านผมอยู่เส้นโรบินสันบุรีรัมย์สนใจก็ทักเข้ามาแล้วกันครับไปจะส่งทั่วประเทศ